บางทีพาห้าที่สั้นหรือ
ครับ
พาห้าเทอร์โบเนี่ยเอาหน่อยต้องทำยังไงปนพ
ถ้าเราอยากจะเอาไดร์ให้ไกลเลยหลุมเนี้ยไดร์ให้ข้ามหัวเพื่อนไปเลยเนี่ย
อือฮึ โอ้โห
มันมีเทคนิคยังไงบ้าง
โอ้อยากรู้มากเลย โอ้ย
นี่ใส่เต็มๆเลยนะ
เต็มเต็มโอ้โหหลุมนี้ต้องเอาหน่อยโป
มันพาห้าสั้นนะ
พาห้าสั้นต้องตีสองออน
เออแล้วมันเป็นไงบ้าง
ก็ตามสไตล์ขวานิด
คือดูแรงนะแต่ว่ามันจะไม่ตรงใช่ไหมมันจะไม่ค่อยตรงแล้วก็มันอาจจะ
ๆช็อตสองบางทีไม่แน่ใจว่าอยู่ในป่าหรืออยู่ในแฟร์เวย์
ครับ เออก็มีปัญหาตรงนี้
อ่า
นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเราถ้าเราอยากจะเอาไดร์ให้ไกลเลยหลุมเนี้ยไดร์ให้ข้ามหัวเพื่อนไปเลยเนี่ยมันมีเทคนิคยังไงบ้าง
อือฮึ โอ้โห โอ้อยากรู้มากเลยแบบบางทีเนี่ย
เออ
บางทีพาห้าที่สั้นหรือ
ครับ
พาห้าเทอร์โบเนี่ย
อืม
เอาหน่อยต้องทำยังไงปนพ
อืม คือปกติแล้วเวลาที่เราจะตีให้แรงเอานี้โดยรวมก่อนนะเวลาที่เราตีให้แรงเนี่ยเรามักจะเร่งจากแขนลงมาค่อนข้างเยอะ
อืม
เร่งจากแขนลงมาค่อนข้างเยอะซึ่งการเร่งจากแขนเนี่ยเราจะรู้สึกว่าแรงแต่ในความเป็นจริงแล้วหลักการออกแรงเนี่ยเวลาเร่งจากแขนเนี่ยมันได้ไม่เต็มที่หรอกนะเพราะว่าจริงๆมันต้องใช้การช่วงล่างเคลื่อนนะครับมีการบิดตัวมีการใช้แขนมีการใช้ข้อมือมันต้องใช้ทุกส่วนของร่างกายแต่นักกอล์ฟสมัครเล่นนักกอล์ฟ
อือฮึ ครับ
amateur ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาที่เร่งเนี่ยเร่งกับแขนกับข้อมือแล้วก็สุดท้ายก็ไม่ได้ไกลกว่าช็อตปกติที่แบบตีนุ่มๆหรอก
อือฮึ
นะครับนั่นคือปัญหาดังนั้นวิธีการที่เราจะตีให้มันไกลขึ้นเนี่ยนะผมมี3เทคนิคด้วยกัน3ข้อด้วยกันนะข้อแรกจัดลำดับร่างกายให้ถูกต้องก่อน
ครับ
ลำดับร่างกายเวลาที่เรา downswing เนี่ยนะครับเราต้องไล่มาจากช่วงล่างนะใช้ ground force ground reaction force ไล่จากช่วงล่างมาที่ลำตัวมาที่แขนแล้วก็ข้อมือซึ่ง วิธีการที่จะไล่ได้เนี่ยแนะนำว่าให้ซ้อมสวิงด้วยเทคนิคนี้นะครับผมจะให้ลองยืนนะยืนเท้าชิดนะ backswing ขึ้นไปนะครับแล้วลองก้าวแล้วก็ลองเหวี่ยงดู
ครับผม โอเค
การทำแบบนี้นะครับมันจะทำให้ช่วงล่างมีการเคลื่อน
อ่า
ถ่ายน้ำหนักมีทั้งการบิดมีทั้งการใช้ลำตัวแล้วก็แขนให้ลองทำสวิงอย่างเงี้ยไม่ต้องมากตั้ง2ทีก็พอก่อนที่จะตีจริงแต่ว่ามีข้อแม้ว่าควรจะทำให้สุดแรงทำให้เร็วอ่ะ
อืม
ไม่ใช่แค่ว่าทำแบบ เบาอย่างนี้ไม่ได้เราควรจะ หวดให้เต็มแรงเลยนะครับนั่นคือข้อแรกเป็นการจัดระดับร่างกายอันที่2นะพอเรารู้แล้วว่าเฮ้ยระดับร่างกายเราต้องประมาณนี้เวลาที่เดินเข้าไปตีจริงเนี่ยนะสิ่งที่ต้องทำนะครับก็คือ1จะต้อง set up นะครับให้มีการเอียงมากกว่าปกติ
อืม
นะปักทีให้สูง ยืนเอียงให้มากกว่าปกติ เพื่อที่เราจะต้องการให้ไม้เนี่ยวิ่งเข้าไปหาลูกในมุมที่เสยขึ้น
ครับ
เพราะว่าถ้าเราอยากตีไกลแน่นอนลูกมันต้องลอย แต่มันต้องลอยแบบไม่ใช่ตีลอดลูกนะ
อืม
มันต้องลอยแบบเสยขึ้น เพราะว่าเวลาเราปักทีสูงเนี่ยโอกาสที่เราจะตีลอดลูกจะมี
อืม
ถ้าเกิดว่าเรายืนไม่ถูกแล้วเรายืนเอียงเงี้ย โอกาสที่ตีลอดเนี่ยมันจะมีนั้นยืนให้เอียงก่อน
ครับ อืม
นะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือการ take away take away เนี่ยจริงๆ เวลาเราจะตีให้ไกลจะตีให้แรงเนี่ยเรามักจะรีบเราจะโอ้โหขึ้นแรงมากเลยนะแต่จริงๆแล้วอ่ะตอน backswing อ่ะผมอยากจะให้มีความ smooth
อ่า
ช้านิดนึงแล้วก็ความกว้างๆนะครับขึ้นให้กว้าง
ครับ ตีให้กว้าง
ขึ้นให้กว้างขึ้นให้ smooth นะครับแล้วค่อยมาเร่งตอนลงที่เราฝึกเมื่อกี้
ครับ อืม
นะเดี๋ยวลองดู3 step นี้ให้ลองซ้อมสวิงก่อนลอง set up แล้วก็ลอง take away ให้กว้างๆช้าๆลองดูครับ
โอเคเดี๋ยวลองดู
เป็นไง ดีขึ้นเลยครับ
โอ้โหลูกแรกก็ไม่เลวนะลูกนี้ไกลกว่าเดิมอย่างน้อยเนี่ยมี20หลา
คือใช่เพราะลูกแรกผมว่าก็ตีใช้ได้นะเพราะอัดแล้วไงแต่ลูกสองเนี่ยผมว่าไกลกว่าเพราะว่ามันลอยนานกว่า
อ่า ไกลกว่า โอ้โหลูกนี้ไกลจริงๆ
ข้ามหัวเพื่อนแน่นอนมีโอกาสลุ้น2 on เลยแหละนะครับยังไงไปลองทำกันดูครับ
ครับผมยังไงวันนี้ต้องขอบคุณดิวดีๆจากโปรนพครับ